นะครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้นะครับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกครอบครัวน่ารักจริงๆนะครับลูกรอบบ่ายนะ โรงเรียนจากบ้านยางสุรินทร์นะครับวันนี้ผู้ใหญ่ครอบครัวมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
โอ้ โอ้แม่สาวอิ่มแล้ว แม่สาวอิ่มแล้วหอบ ไปแล้ว
เพราะเงินทุกบาท
เมย์ล่ะหนูอิ่มยังเมย์
ท่านได้ช่วยเหลือ
เมย์ก็เริ่มอิ่มแล้ว
ว่า เงินทุกบาททุกตังค์ที่ทุกท่านได้ช่วยเหลือครูให้น้องครูก็จะนำมาช่วย
อ้าว ไดมอนด์ก็เริ่มอิ่มแล้วครับ ทยอยออก
ดูแลช้างต่อไปนะครับก็น้องสารค่าน้ำจิ้มเหลือด้วยนะครับ
มาก่อนกินก่อน มาหลังก็กินหลังนะครับ
ก็ฝากไว้กับทางในวันนี้นะ
แซ่บแซ่บ
ตอนนี้ความพร้อมการแสดงของช้างนะครับรอบสุดท้าย นะครับบ่าย 2 โมงพร้อม
เกิดอยากเลี้ยงนะครับวันนี้โมเมเกิดอยากเลี้ยงเพื่อนๆนะครับ เลี้ยง อาหาร นะครับให้กับเพื่อนๆได้กินนะครับ
โอเค
โอ้ เมย์อิ่มแล้วออกไปแล้ว
ก็รอฟังอีกช่วงหนึ่งครับผมนะมีความสมัครใจก็ทยอยเข้ามานะครับก็
<laughs> โอเม
นะเมื่อทยอยเข้ามานะครับก็มีทั้งหมดเกือบ20
มีไดมอนด์ อิ่มแล้ว
คู่ด้วยกันนะครับที่จะโชว์
แม่สาวอิ่มทั้งออกทั้งก้นด้วยแม่สาว
ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมวันนี้ก็กล่าวขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการคณะผู้บริหาร้
โอ
บุคลากรทางการศึกษาคณะครูทางผู้เรียนโครงการได้ของช้างทุกคน
นะครับ ขอบคุณนะคร
นะครับผมันะก็ขอบคุณมากมายนะครับที่มาการเรียน
บ นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับ
นะครับบ้าน ยางนะครับจากจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีครับ